ส่วนฝั่งของจีนนะคะที่น่าจะเป็นคู่กรณีสำคัญนะคะจีนโดนภาษีรอบนี้ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เขาโดนมาแล้ว ยี่สิบ บวก สามสิบสี่ เนี่ยเท่ากับว่าเขาจะถูกเก็บภาษี ห้าสิบสี่ นะคะจีนก็ประกาศบอกว่าไม่เจรจาแล้วก็พร้อมที่จะตอบโต้ด้วยนะคะ ขณะเดียวกันจีนเองก็ดูเหมือนว่าว่ามีการขยับนะคะในมิติของสงครามที่เป็นสงครามเชิงสมรภูมิเห็นไปซ้อมรบรอบเกาะไต้หวันนะคะเพิ่งจะสิ้นสุดไปนะคะมีทั้งสองด้านเลยนะคะการค้าด้วยความมั่นคงด้วยนะคะอาจารย์ปณิธานมองบทบาทแล้วก็ท่าทีของจีนรอบนี้ยังไงบ้าง
นี่เป็นเรื่องของจีนแล้ว ถ้าไปจัดการกับจีนเรื่องไต้หวันนี่ก็อาจจะบานปลายเกินไป จีนก็กำลังกราดเกรี้ยวอันนี้เป็นอะไรที่ละเอียดอ่อน ผมคิดว่าการซ้อมรบของจีนอาจจะมีนัยยะจริงๆเลยว่าถ้าอเมริกันไม่ไม่ว่าไม่ขยับมากก็ยึดซะเลย อันนี้น่ากลัวนะครับ จีนยึดได้แน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่าเมื่อยึดแล้วถ้าอเมริกันไปช่วยไต้หวันเนี่ยจีนก็จะเสียหาย น่าจะเสียหายทางศักยภาพกองทัพไปครึ่งกว่าๆแต่ว่าพอเริ่มที่จะจวนตัวจีนก็คงใช้อาวุธนิวเคลียร์กับสหรัฐก็จะกลายเป็นมหาสงครามใกล้บ้านเรานิดเดียว แต่ว่าอเมริกันก็พร้อมนะครับในทะเลจีนใต้ตอนนี้ก็ขยับกำลังเข้ามาเยอะ แล้วก็เราเห็นการลาดตระเวนของกองเรือของสหรัฐของอังกฤษของฝรั่งเศส อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมิติที่อาจจะไม่ทะเลาะกัน แล้วก็กระตุ้นให้ทั้งออสเตรเลียทั้งพันธมิตรอเมริกันกลับมาช่วยอเมริกันในกรณีไต้หวันด้วยครับ ก็ก็เป็นหลายเรื่องที่ซ้อนกันอยู่ครับ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
ส่วนฝั่งของจีนนะคะที่น่าจะเป็นหนึ่งในประเทศที่เป็น คู่กรณีสำคัญนะคะจีนโดนภาษีรอบนี้ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ก็มีการประเมินว่าเขาโดนมาแล้ว ยี่สิบ บวก สามสิบสี่ เนี่ยเท่ากับว่าเขาจะถูกเก็บภาษี ห้าสิบสี่ นะคะจีนก็ประกาศบอกว่าไม่เจรจาแล้วก็พร้อมที่จะตอบโต้ด้วยนะคะก็ชัดเจนแล้วนะคะว่าเขาจะเปิดสงครามการค้า ระหว่างกันนะคะขณะเดียวกันจีนเองก็ดูเหมือนว่าว่ามีการขยับนะคะในมิติของสงครามที่เป็นสงครามเชิงสมรภูมิเห็นเขาไปซ้อมรบรอบเกาะไต้หวันนะคะเพิ่งจะสิ้นสุดไปนะคะมีทั้งสองด้านเลยนะคะการค้าด้วยนะคะการ ทหารความมั่นคงด้วยนะคะอาจารย์ปณิธานมองบทบาทแล้วก็ท่าทีของจีนรอบนี้ยังไงบ้างคะ
ครับอย่างที่เมื่อสักครู่เราคุยกันนะครับ ว่า คงต้องเปิด นะครับการเจรจาพร้อมๆไปกับ นะครับใช้ไพ่ จากหลายสำรับจากหลายมิติ ทั้งทางทหารทั้งอย่างไม่เป็นทางการทั้งทางด้านสังคมและอื่นๆนะครับทั้งในเรื่องส่วนตัวทั้งในเรื่องที่เป็นทางการ คืออาจจะต้องใช้สรรพกำลังที่เมื่อกี้เราคุยกันนะครับ ทั้ง hard ทั้ง soft power นะครับมาจีนก็คงทำแบบนั้น นะครับจะไปเปิดศึกกับอเมริกัน ในลักษณะที่เป็นสงครามร้อนก็ทุบหม้อข้าวตัวเองแน่นอนดีไม่ดีแพ้อีก แต่ว่าอาจจะถือจังหวะนี้จัดจัดการกับไต้หวันได้มากขึ้นเพราะว่าสหรัฐก็คงอเมริกาก็คงจะเข้าใจว่า ว่านี่เป็นเรื่องของจีนแล้วแต่ถ้าถ้าไปจัดการกับจีนเรื่องไต้หวันนี่ก็อาจจะบานปลายเกินไป จีนก็กำลังกราดเกรี้ยวอันนี้เป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมากผมคิดว่าการซ้อมรบของจีน อาจจะมี นัยยะจริงๆเลยว่า ถ้าอเมริกันไม่ไม่ว่าไม่ขยับมากก็ยึดซะเลยอันนี้น่ากลัวนะครับ แล้วก็ถ้าเข้าใจผิดแล้วอเมริกันกลับมาสู้รบกับจีนก็เกิดสงครามโลกแน่ เพราะว่าการประเมินของศาสตราจารย์ของออสเตรเลียก็บอกแล้วว่า จีนยึดได้แน่นอนอยู่แล้ว นะครับ แต่ว่าเมื่อยึดแล้วถ้าอเมริกันไปช่วยไต้หวันเนี่ย จีนก็จะเสียหาย น่าจะเสียหายทางศักยภาพกองทัพไปครึ่งกว่าๆแต่ว่าพอพอเริ่มที่จะจวนตัวจีนก็คงใช้อาวุธนิวเคลียร์กับสหรัฐก็จะกลายเป็นมหาสงครามใกล้บ้านเรานิดเดียว พอเขารบกันคุณกีตาร์ก็ คงต้องสวดมนต์แล้วล่ะครับเพราะว่า เขา ฝนนิวเคลียร์ที่เขายิงกันไปยิงกันมาเนี่ยอีกไม่นานก็จะตกใส่คุณกีตาร์ นะครับ แล้วก็คงไปไหนไม่รอดนะครับทาง คาบสมุทรเกาหลีทะเลเหลือง นะครับสมรภูมิในไต้หวันเนี่ยมันใกล้ไทยคนงานไทยในไต้หวัน
ค่ะ
สามสี่ หมื่นคนก็คงจะไปหมด อันนี้ด้วยความเคารพนะครับก็คงคิดว่าคงไม่เกิดหรอกครับแต่ว่าในช่วงนี้แต่ว่ามันเกิดอุบัติเหตุได้ก็ต้องระวัง พอจีนขยับ นะครับถ้าอเมริกันปล่อยก็ยึดถ้าอเมริกันไม่ปล่อยก็รบอันเนี้ยมันก็อันตราย จังหวะที่มันเปราะบางแบบเนี้ย มันก็เดายากแล้วครับแต่ว่าเราก็หวังว่าทุกคนคงจะไม่เลยเถิดนะครับเพราะมันไม่มีประโยชน์อะไร นะครับ จะไปทำสงครามแบบนั้นครับ แต่ว่าอเมริกันก็พร้อมนะครับในทะเลจีนใต้ตอนนี้ก็ขยับกำลังเข้ามาเยอะ นะครับแล้วก็เราเห็นการลาดตระเวน ของกองเรือของสหรัฐของ อังกฤษของฝรั่งเศสนะครับของพันธมิตรเต็มไปหมดอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมิติที่อาจจะไม่ทะเลาะกัน
ค่ะ
แล้วก็กระตุ้นให้ทั้งออสเตรเลียทั้งพันธมิตรอเมริกันกลับมาช่วยอเมริกันในกรณีไต้หวันด้วยครับก็ก็เป็นหลายเรื่องที่ซ้อนกันอยู่ครับ
ค่ะ ทีนี้เนี่ย เอ่อ ก็มีความพยายามในการวิเคราะห์นะคะ ว่าการประกาศเก็บภาษีในเรทที่โหดขนาดนี้นะคะ คุณทรัมป์เขา ก็น่าจะต้องการดีล ต้องการให้ทุกฝ่ายเข้าไปเจรจานะคะ ดูจากส่วนที่เป็นการตั้งภาษีเบื้องต้นเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วเขาก็บอกเขาเก็บ อันนี้เป็นการเก็บในระดับที่กรุณาปราณีนะคะ ก็คือเก็บครึ่งหนึ่งจากที่ทุกประเทศเขาเก็บจากอเมริกาแล้วนะคะ ดังนั้นนี่ก็คือ discount แล้วนะนะคะ คือ เอ่อ แสดงว่าน่าจะมีโอกาสที่มันอาจจะปรับขึ้นหรือปรับลงก็ได้นะคะ นี่คือหนึ่ง สองก็คือระยะเวลาของการกำหนดที่จะให้มีผลบังคับใช้เนี่ยมันคือ ห้า เมษายนสำหรับ สิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นต่ำ แล้วก็ เก้า เมษายนสำหรับระดับที่เป็นภาษีตอบโต้นะคะ แปลว่าช่วงนี้เนี่ยเปิดทางให้เข้าไปคุยได้นะคะ มันอาจจะลดลงมาก็ได้ แต่ถ้าไม่คุยไม่รู้จะขึ้นไปมากกว่านี้หรือเปล่านะคะ อาจารย์ปณิธานมองอย่างไรคะ นี่คือเกมเพื่อดึงให้ทุกฝ่ายเจรจากับอเมริกา
ครับครับก็เป็นแบบนั้นเลยครับแต่บางอย่างก็คงจะสายไปแล้วอย่างกรณีภาษีรถยนต์เนี่ย นะครับบังคับใช้แล้วนะครับวันนี้ นะครับ สิบสอง นาฬิกาหนึ่งนาที ของวันพฤหัสภาษีรถยนต์ก็บังคับแล้วนะครับแล้วคงไม่ต้องเจรจาแล้วตอนนี้ คุณกีตาร์ก็ต้องจ่ายแพงขึ้นคันละประมาณ หนึ่งถึงสามแสนบาทถ้าจะซื้อรถยนต์พรุ่งนี้ก็ ต้องไปหาเงินมาเพิ่ม หนึ่งถึงสามแสนบาท นะครับอ่า ก็ก็คงจะ ไม่ได้ซื้อ ง่ายๆเลยครับแต่ว่าอาจจะซื้อก็ได้ถ้าคุณกีตาร์ยังชอบรถเยอรมันอยู่ ก็บวกไปอีก สองถึงสาม แสน นะครับชอบ รถญี่ปุ่นอยู่ก็บวกไปสัก สองแสนมั้งครับ ประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ย ก็คงต้องดูว่า ส่วนที่เหลืออยู่จะเจรจายังไงนะครับ ก็ยังมีอีกหลายเรื่องนะครับ ที่ จะตามมาเร็ว ไม่ใช่แต่เรื่อง สินค้าอย่างเช่นอุตสาหกรรมนะครับมันยังมีชิ้นส่วน อีกหลายอย่างนะครับ
ค่ะ
ชิ้นส่วนรถยนต์เนี่ย ก็จะกระทบ พอสมควร ของเราก็ทางอ้อมเราส่งชิ้นส่วนรถยนต์ให้กับญี่ปุ่น แล้วรถยนต์ญี่ปุ่นก็ไปโดนภาษีแพง นะครับมันก็จะกระทบเป็นเป็นลูกโซ่นะครับอันนี้ก็ก็จะเป็นอะไรที่ ที่คงต้องดูให้ดี นะครับ ว่ามันจะ มีปัญหาอะไร ตามมาอีกแต่ว่าใช่ครับบางอย่างก็ยังไม่บังคับนะครับสินค้าเกษตรบางบางรายการใช่ไหมครับสินค้าอุตสาหกรรมบางรายการ นะครับก็ยังไม่บังคับ ใช้มีอาจจะมีการต่อรองกันได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้คือมันก็มีการตั้งข้อสังเกตค่ะว่าอาจารย์ บางประเทศก็ถูกเก็บภาษีในกลุ่ม เดียวกันนะคะที่ค่อนข้างจะเป็นเรทที่สูงมากอย่างเช่น CLMV นะคะทั้งที่บางประเทศก็ดูเหมือนว่ามีการเจรจากับอเมริกาไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะอย่างเช่นเวียดนามเนี่ยถูกเก็บภาษีตั้ง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะทั้งที่มีการเจรจาว่าจะซื้อเครื่องบินแล้วก็เปิดให้ ธุรกิจของอเมริกามาลงทุนนะคะขณะที่ที่เหลือเนี่ยก็เป็นกลุ่มประเทศที่จริงๆแล้วก็เป็นประเทศรายได้น้อยนะคะอย่างลาวเนี่ยถูกเก็บภาษีในเรทที่สูงมาก สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ กัมพูชาก็เช่นเดียวกันนะคะถูกเก็บภาษีในเรทประมาณ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะกลุ่มเหล่านี้เนี่ย ในมิติเรื่องของผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจเนี่ยโอเคอาจจะมีเวียดนามใช่นะคะแต่ที่เหลือเนี่ยดูแล้วก็ยังไม่ค่อยเห็นนะคะว่าเก็บภาษีจากประเทศเหล่านี้แล้วเนี่ยอเมริกาจะร่ำรวยขึ้นมาได้อีกมากน้อยแค่ไหน
เอ่อไม่มากครับแล้วก็ เอ่อ เขาก็คงไม่สามารถซื้อสินค้าอเมริกันได้มากไม่ว่าจะบังคับยังไงนะครับในที่สุดแล้ว
ค่ะ
ก็คงต้องไป ค้าขายกับจีนมากขึ้นสินค้าจีนก็จะทะลักเข้ามา
ค่ะ
มากขึ้น นะครับ ราคาของสินค้าจีนก็ยังไงก็ไม่สูงกว่าของอเมริกันใน แทบจะทุกรายการอยู่แล้วนะครับยกเว้นบางรายการ นะครับแล้วเขาขายสินค้าให้กับ สหรัฐไม่ได้ นะครับ เขากระทบ สองต่อในแง่ของนักท่องเที่ยวด้วยนะครับเพราะว่าพอค้าขายไม่ดีการท่องเที่ยวก็ ก็จะลดลงตัวเลขการท่องเที่ยวตอนนี้ก็ปรับลดลงแล้วนะครับของไทยในช่วงสงกรานต์ นะครับก็นี่ก็ก็มาเร็วเลยนะครับเพราะฉะนั้น แต่เป็นสัญลักษณ์ใช่ครับเป็นสัญลักษณ์ ว่า ว่าประเทศเหล่านี้เป็นพันธมิตรของจีน ที่น่าห่วงหลายประเทศอย่างเช่นเม็กซิโก นะครับหนักที่สุดเรื่องเรื่องเรื่องภาษีรถยนต์เขาส่งรถยนต์ไปขายสหรัฐในปีนึงเกือบสามล้านคัน นะครับสองล้านห้าเมื่อปีที่แล้ว นะครับในบรรดารถใหม่ทั้งหมด สิบหก สิบเจ็ด ล้านคันที่คนอเมริกันซื้อเมื่อปีที่แล้ว นะครับเม็กซิโกเนี่ยคงคงแย่แน่ นะครับ ภาษีเพิ่มขึ้น อย่างต่ำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วแคนาดาก็เหมือนกัน ส่งรถยนต์เป็นล้านนะครับล้านกว่าคันไปขายที่ที่ที่อเมริกานะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
แล้วก็ยังมีเกาหลีใต้ญี่ปุ่นเยอรมนีคือพวกนี้กระทบเลยวันนี้ครับ แล้วก็แล้วก็พวกนี้รายได้เยอะมากจากการค้า รถยนต์นะครับ สินค้าพวกนี้ราคาแพงคันหนึ่ง เป็นเป็นแสนเป็นล้าน นะครับเพราะฉะนั้น รถยนต์ อยู่ดีๆราคา สามสี่ หมื่นเหรียญคุณกีตาร์ก็ต้องจ่ายเพิ่มขึ้นบวกไปเป็น ห้าหก หมื่นเหรียญ นะครับก็ชะงักกันหมดนะครับแต่ ทั้งหมดเหล่านี้ นะครับ
อืม
ประธานาธิบดีทรัมป์พูดชัดเลยในความคิดของประธานาธิบดีทรัมป์ว่าพวกนี้เอาเปรียบมานานพวกนี้เขาใช้คำว่า rip off นะครับพวกนี้ นะครับ คล้ายๆกับว่า ค้าขายแบบกำไรเกินควร นะครับจนไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเขาก็ต้องจัดการด้วยวิธีการใช้ยาแรงสุดๆแบบนี้ครับ แล้วก็ถ้าจะมาต่อรองก็มาได้ครับก็เชิญคุณกีตาร์รีบขึ้นเครื่องบินไปเลยครับเขารอให้ มาต่อรองอยู่แต่ว่าในมือคุณกีตาร์ก็ต้องมี อะไรนะครับ เบี้ยใช่ไหมครับมีไพ่
ค่ะ
ใบใหญ่ๆ หรือว่าเลขเด็ดๆนะครับไปต่อรองกับเขาถ้าไม่ใช่เลข ทางการเงินก็จะต้องเอาเลขในเรื่องของ ทางการทหารทาง
ค่ะ
การเมืองมาผสมนะครับ ก็ของเราก็ ไอ้เลขเด็ดตรงนั้นเราปล่อยกลับไปจีนแล้วเรื่องอุยกูร์ดังนั้นก็ ก็คงต้องใช้เลขเด็ดอื่นนะครับไป
ค่ะ
ต่อรองแต่ก็ต้องต่อรองแน่ครับและเห็นว่าทีมไทยก็กำลังเตรียมตัวที่จะไปเจรจาอีกครับ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ